GarminVivoactive3 เครื่องนี้เปลี่ยนชิประบบไฟกับทางร้าน RockleeBike เสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาชาร์จไฟแสดงผล ภาพหน้าจอได้ตามปกติจากตอนแรกที่ไม่สามารถแสดงผลภาพหน้าจอได้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็กลับมาแสดงได้ตามปกตินะครับเนี่ยฮะ ไฟพื้นหลังก็ ใช้งานได้การทัชสกรีนก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ก็ตรงนี้ชาร์จไฟเรียบร้อยนะครับ ก็ไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ก็ ไฟเซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานตามปกติ ก็ทางร้านก็แนะนำว่าทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เครื่องนะครับที่เปิดซ่อมแล้วจะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีกนะครับ แต่สามารถที่จะ ใส่ กันเหงื่อกันน้ำราดตัว กิจกรรมวิ่งได้ตามปกติทุกอย่างนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ก็การเปิด ซ่อมนะครับ ก็จะมีรอยคราบกาวปิดกลับคืนเพื่อซีลกันน้ำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้าน RockleeBike ยินดีให้บริการครับ